ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงการทำกรรมฐานง่ายๆสั้นๆแต่มั่นคง เอาเริ่มจากอนุสติสิบประการ จิตของท่านเนี่ยจะเข้าสู่กรรมฐานอนุสติสิบประการ พุทธานุสติท่านระลึกถึงอย่างไร อาตมาบอกง่ายๆสั้นๆแต่มั่นคง จะเอากี่ลมหายใจเนี่ยครั้งนี้พุทธานุสติ พอท่านกล่าวคำ ขึ้นกรรมฐานปฏิญาณกรรมฐานเสร็จแล้ว ท่านนั่งสบายๆหายใจลึกๆกะงานนี้เอาสักห้าสิบหกลมหายใจ ห้าสิบหกลมหายใจนี่ พุทธานุสติท่านนับยังไงท่านหนึ่ง ท่านลองนึกถึงพระแก้วมรกตสิ ดิ่งเลยหนึ่งลมหายใจลมหายใจแล้วพระแก้วมรกตเอา เครื่องทรงฤดูร้อนก่อน ให้เห็นนี่ให้เห็นในวัดพระแก้วมรกต แล้ว ฤดูร้อนก่อน หนึ่งหนึ่ง หนึ่งพุทโธแล้วท่าน หนึ่งพุทโธนะ พุทโธแล้วกั้นไว้คราวนี้ฤดูฝน ก็นับสอง พุทโธ สามฤดูหนาว ฤดูหนาวแล้วก็นับสามคราวนี้ท่านจะ ท่านจะนึกถึงองค์ใดอ่ะ เอาพระใกล้บ้านก่อนดีกว่า พระประธานที่บ้านเกิดท่านน่ะองค์ไหน เออ องค์ไหนบ้าง หรือ ที่เราไป ไหว้พระไหว้พระไหว้พระเนี่ยเคยจำกันมาบ้างไหม ว่างๆมานั่งเปิดรูปพระดูบ้างไหมหนังสือตั้งเยอะแยะ ถ้าท่านนึกถึงพระสำคัญสำคัญในเมืองไทยออกจนถึงอินเดียนู่น นะบุโรพุทโธนู่น ที่บามียันนู่นที่โอ้โหท่าน เฉพาะพุทโธนี่อิ่มเอมสุขแล้ว ส่วนพุทธประวัติในตอนนั้นๆเนี่ยปางจะบอกอยู่บางทีท่าน ท่านอะไรฮะ ท่านนึกถึงปุ๊บเนี่ยปางนั้นเนี่ยท่านจะทราบประวัติทันทีถ้าสั่งถ้าท่าน รู้สึกว่าท่านศึกษาดีพอ อาตมาบอกเคล็ดเท่านี้เพื่อความสุขร่วมกัน แล้ว อารมณ์กรรมฐานเหล่านี้ก็จะกลายเป็นอารมณ์กรรมฐานเคล็ดกรรมฐานครู กรรมฐานครู ธรรมสติสังขารสติเดี๋ยวก็แนะนำกันไปท่าน บอกแค่เท่านี้แล้วนะฮะยังตีความธรรมานุสติสังขานุสติไม่ได้นะ อีกไกลท่านอีกไกล จริงๆนะฮะท่าน ไม่มีโอกาสยิ้มหรอกวันๆนึงก็ให้จิตใจมันปลอดโปร่งบ้างห้านาทีสิบนาที นั่งหงายหงายท้องไปเก้าอี้ก็ขีดพุทโธละ ขีดพุทโธนึกถึงพระประธานที่คอเราคือกี่องค์แล้วท่าน ที่หิ้งบูชาน่ะ หลับตาเป็นอุคนิมิต นิมิตองค์นี้แล้วก็ไปนิมิตองค์นั้นนั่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 นอยู่กับพระสิท่าน จากพอลืมตาจากพระแล้วก็อยู่กับความเป็นคนของเรา